ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ประชาธิปัตย์ขย่มเศรษฐามีแค่อำนาจทิพย์ทำไทยไม่ติดอันดับประเทศน่าลงทุน ตรงนี้นะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างมาก แต่ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเพราะคนของประชาธิปัตย์นะครับมาเป็นคนพูดหลายๆ คนก็บอกว่าประชาธิปัตย์นะครับทำไม่สำเร็จบ้างอย่างงู้นอย่างนี้บ้างนี่แหละครับคือสมองของคนที่ไม่เท่ากันจริงๆนะครับไม่ดูประเด็นแต่ดูที่คนพูดแทนที่จะดูประเด็นของคนพูดว่าเอ้ยประเด็นนี้พูดแล้วน่าคิดไหมน่าสนใจไหมมันเป็นจริงไหมอะไรเป็นจริงไหมแต่ประเด็นจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ถ้าคนพูดเป็นคนนี้แล้วตัวเองไม่ชอบก็คือไม่ดีไปหมดผมถึงได้บอกว่าสมองไม่แยกแยะ สมองไม่แยกแยะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะชอบใครหรือไม่ชอบใครเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแต่ประเด็นที่เขาพูดเป็นประเด็นที่น่าสนใจเป็นหรือเปล่าเป็นประเด็นที่น่าคิดหรือเปล่าเป็นประเด็นที่น่าไต่ตองหรือเปล่าอันนี้สมควรจะคิดไม่ใช่วันนี้เฮ้ยประเด็นให้ดีขนาดไหนให้เป็นจริงขนาดไหนอะไรขนาดไหนแต่ถ้าเป็นไอคนที่ฉันไม่ชอบพรรคที่ฉันไม่ชอบพูดฉันไม่สนใจแบบนั้นเลยครับแสดงว่าสมองคุณไม่ได้พัฒนาแล้วนะครับแบบนั้นต้องบอกก่อนนะครับว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจผมอยากจะให้มองตรงนี้ไม่ต้องเชื่อผมแต่ลองฉุกคิดดูกันเอาเองว่านายกรัฐมนตรีนะครับตอนที่เข้ามารับตำแหน่งนะครับ7 เดือนที่ผ่านมาบินไปต่างประเทศ เพื่อเชิญนักลงทุนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนที่จะมาลงทุนในประเทศไทยนะครับบอกว่าคนนั้นจะมาลงทุนตรงนั้นมาลงทุนตรงนี้แต่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือประเทศไทยติดอันดับนะครับประเทศที่ ไม่น่าลงทุน นะครับ ติดอันดับประเทศที่ไม่น่าลงทุนคำถามคือคุณออกไปเชิญชวนนักลงทุนคุณออกไป present ทุกอย่าง นะครับ แน่นอนครับนักลงทุนจะมาหรือไม่มาเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจครับต้องใช้ระยะเวลาแต่การติดอันดับน่าลงทุนเนี่ยถ้าวันนี้ประเทศไทยติดอันดับน่าลงทุนแน่นอนครับคนก็อยากลงทุนแต่ถ้าประเทศไทยไม่ติดอันดับที่น่าลงทุนใครจะมาลงทุนล่ะครับจริงหรือเปล่าครับนี่คือประเด็นสำคัญว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีไป present แทนที่ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่น่าลงทุนแล้วรอว่าเดี๋ยวเขาจะมาลงทุนกลับเป็นประเทศไทยไม่ติดอันดับที่น่าลงทุนแล้วใครจะมาลงทุนครับนี่คือประเด็น ประชาธิปัตย์ชี้รัฐบาลเร่งแก้ไขหลังผลจัดอันดับนะครับ EIU นะครับไทยไม่ติดอันดับน่าลงทุนเหตุไร้เสถียรภาพทางการเมืองเศรษฐามีแค่อำนาจทิพย์โดนอดีตนายกนะครับ โดนอดีตอนาคตนายกประกบตลอดนะครับ15 เมษายน 257 นายชรินทร์ รุ่งแสงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงรายงานผลการสำรวจจัดอันดับประเทศที่เหมาะกับการลงทุนในการทำธุรกิจของ EIU หรือสถาบันวิจัยด้านเศรษฐกิจและการเมืองในการจัดอันดับของ EIU ประเมินจากความน่าดึงดูดในการทำธุรกิจของแต่ละประเทศ เขตแดน 82 แห่งทั่วโลก และพิจารณาจากดัชนีบ่งชี้วัดในด้านต่างๆเช่นเงินเฟ้อค่าครองชีพการเติบโตทางเศรษฐกิจและนโยบายการคลังรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านเศรษฐกิจที่สามารถดึงดูดการทำธุรกิจและการลดข้อจำกัดทางด้านกฎหมายจากการค้ากับ ต่างประเทศและการลงทุนโดยประเทศสิงคโปร์ฟ้าอันดับหนึ่งประเทศที่น่านะครับทำธุรกิจติดต่อกัน 16 ปีแต่ประเทศไทยนะครับที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันกลับไม่ติดอันดับประเทศที่มีเสถียรภาพนะครับทางการเมืองในสายตาของนักลงทุนถือเป็นประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางด้านการลงทุนและทำธุรกิจรัฐบาลของประเทศเหล่านั้นมุ่งเน้นการให้ความช่วยเหลือบริษัทเอกชนในการยกระดับด้านเทคโนโลยีในขณะที่ประเทศไทยยังติดกับดักผู้มากบารมีสิ่งที่น่าเศร้าใจถ้อยแถลงของผู้นำประเทศต่อสาธารณะที่กล่าวว่าประชาชนสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยเงินดิจิตอล 10,000 บาทถือเป็นการตอกย้ำวิสัยทัศน์ การบริหารประเทศที่ฉาบฉวยอยากจะย้ำให้นายกรัฐมนตรีไปพิจารณาเรื่องคำว่าเสถียรภาพทางการเมืองซึ่งมิได้หมายความถึงเพียงแค่เสียงส่วนใหญ่ในสภาแต่มันหมายถึงความน่าเชื่อถือและเอกภาพคือการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ทุกคนมองว่านายกรัฐมนตรีมีตัวจริงแต่มีอำนาจทิพย์และมีอดีตนายกและอนาคตนายกประกบข้างทำงานโดยตลอดเวลานายชรินทร์ระบุ นายชรินทร์ยังกล่าวต่อว่าหลังจากนายกบริหารประเทศมา6 เดือน ก็ยังมีเวลาที่จะแก้ไขปรับปรุงสิ่งต่างๆไม่ควรใช้เวลาในการตอบโต้คำพูดทางการเมืองในสภาเหมือนการประชุมในสภาที่ผ่านมาสิ่งสำคัญคือเรื่องของคำพูดสัญญาต่อประชาชนในโครงการเรือธงของรัฐบาลหากมีการเลื่อนออกไปอีกก็ถึงเวลานะครับควรที่จะพิจารณาตัวเองตัดสินใจลาออกเพราะก็ครบ1 ปีในการทำงานพอดีนายกรัฐมนตรีควรมีวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศที่เป็นรูปธรรมและเป็นนโยบายของตัวเองโดยไม่จำเป็นจะต้องรอคำสั่งจากผู้นำหลังฉากหันมาสร้างเสถียรภาพทางการเมืองปรับปรุงโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิตอลให้มีความปลอดภัยมีนโยบายหรือเทคโนโลยีที่ชัดเจนและสร้างการค้าในการลงทุนในต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่ปลอดภัยสำหรับการลงทุนและทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้าน นี่แหละครับคือข้อมูลอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เข้าใจครับว่านายกรัฐมนตรีเดินทางออกไปเนี่ยนะครับเพื่อไปชวนนักลงทุนแล้วคนยังไม่มาลงทุนมันต้องใช้เวลาอันนี้เข้าใจครับ แต่นะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้คุณไปเชิญนักลงทุนคุณไปแสดงศักยภาพของการลงทุน มันต้องมีความน่าเชื่อถือการที่นักลงทุนเนี่ยจะมาลงทุนในประเทศไหนประเทศนั้นต้องได้รับความน่าเชื่อถือในการลงทุนก่อนหรือเปล่าแต่วันนี้ประเทศไทยไม่ติดอันดับประเทศที่น่าลงทุนแล้วใครจะมาลงทุนล่ะครับจริงหรือเปล่าครับ วันนี้อย่างน้อยนะครับสิ่งที่ทำให้เห็นที่นะครับนายกไปเนี่ยนายกไปทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีคนมาลงทุนโอเคครับเข้าใจได้ แต่ถ้าทำให้ประเทศติดอันดับน่าลงทุน อันนี้แหละครับ มันจะทำให้คนมาลงทุนเนี่ยครับ แต่วันนี้ประเทศติดอันดับไม่น่าลงทุนคำถามคือวันนี้ถ้าเราเป็นนักลงทุน แล้วประเทศนี้ไม่ติดอันดับน่าลงทุน เราจะไปลงทุนไหมคำตอบคือสั้นๆ ไม่ไปลงทุนแน่นอน นอกจากคนโง่เท่านั้นที่จะมาลงทุน วันนี้ประเทศไทยนะครับ ไม่ติดอันดับน่าลงทุนคำถามแล้วจะมีใครมาลงทุนครับ แล้วที่นายกออกไปเนี่ย มีประโยชน์อะไรครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ